ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนผู้ชมเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน tiktok กันเองผมใครที่เปิดไลฟ์มาแล้วผมไม่มีคนดูแล้วผมอยากจะเพิ่มให้ผมตรงนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับสวัสดีนะวันนี้เราเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน tiktok กันเองกด tiktok เลยนะครับ ส่วนหมวดตรงนี้นะผมหมวดตรงนี้คุณก็เลือกหมวดที่คุณต้องการได้ผมว่าคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับแล้วจะมีหมวดประมาณนี้เลยนะครับผมเลือกตามที่ชอบได้เลยนะครับผมแต่วันนี้ผมจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดแล้วผมขอเป็น นี้แล้วกันนะผมเพิ่มคนดู stream ไลฟ์สดแล้วผมถูกที่สุดของอันนี้นะครับผมกดไปเลยนะครับส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการให้ผมมีบริการประมาณนี้นะผมเลือกดูได้เลยครับผมตรงนี้ผมขอเลือกเป็นบริการอันแรกแล้วกันนะครับกดไปเลยครับผมส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปคุณจะเพิ่มได้เลยนะครับผมก็คือบนนี้นะครับผมขอไปนะครับตรงนี้ครับผมก๊อปเลยนะครับแล้วมาวางครับผมตรงนี้ก็เป็นที่สิ้นนะครับผมส่วนจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ได้เลยนะครับผมขอเลือกใส่ไปสัก100นึงแล้วกันนะครับถ้าจะลงค่าเฉลี่ยมาให้แล้วผมค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดแล้วผมรู้ว่าจะมีรายละเอียดแล้วผมรู้ว่าคำอธิบายผมนี้อ่านก่อนซื้อได้เลยผมก็ไม่แน่ใจนะผมอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยกันนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมนี้รับสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นหน้าที่สิ้นนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดหรือว่าผู้ชมผมมีอยู่มา4คนขออนุญาตรีหนึ่งทีเดี๋ยวผมยอดผมจะเพิ่มมาหรือยังนี้นะครับ ถ้ารีไปแล้วผมยอดจะไม่เพิ่มมาขออภัยผู้ชมกันด้วยนะครับผมขอทำรายการตามคนนี้นะครับผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านี้ขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเต็มเลยกันนี้ครับ ผมแล้วผมตัดภาพมาตอนนี้ยอดผมเพิ่มมาแล้วผมเพิ่มมาเต็มเลยแล้วผมตอนนี้ยอดเพิ่มเป็น107เลยนะครับตรงนี้เราสักครู่ผมยิบร้อยไม่ไหนผมยอดก็จะเพิ่มมาให้ผมตรงนี้ผมประมาณนี้เลยนะครับ